ไปแล้ว มาบ่ ฮะ อีหยัง ไปหยังเด็กหน่อยมาส่วนพาอุ้มไปใส่บาตร <laughs> เพิ่นสิมาบ่ล่ะ เพิ่นไปพอแห้งนะหกโมงครึ่งนะ <laughs> หกโมงครึ่งแล้ว บ่แม่นเพิ่นบ่ได้มาติ แม่ยายสีก็หายบ่แม่นแม่ยายสีใส่ไปแล้วติ
หกโมงครึ่งแล้ว
หกโมงครึ่งแล้ว รอดูก่อนแป๊บนึง
จะไม่มาเราไปที่วัดเหรอคะ
ไม่ไม่ได้ไปนะ
วันนี้วันอะไรอะคะทำไมพระไม่มา
อาจจะมีกิจนิมนต์หรือเปล่า แต่จะมีรถซาเล้งผ่านอยู่
รถซาเล้งของวัดเหรอคะ
อืม เห็นผ่านอยู่นะ แต่ว่าพระอาจารย์ไม่เห็น
วันนี้ไม่มีอะไรให้กินด้วยเหรอ ถืออะไรมาให้กินเลย
อืม
ถืออะไรมาให้กินเลย
โอ้ย
รถรถผ่านไหมรถไป กอดหน่อยแล้วโอ้มากอดหน่อยแล้ว กอดหน่อยกอดหน่อย
เช้าเช้านะคะ
กอดหน่อยแล้ว กอดหน่อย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  จะไปจะไปเล่นมันสิมันเปียก มันเปียกน้ำค้างเยอะ
ไปแล้ว ไม่รู้ ว่าพระอาจารย์มาหรือเปล่านะคะ หรือว่าไปก่อนหน้านี้ แต่เราก็มองอยู่นะ
ไม่เห็น
อืม มาแล้วแก๊งวัยรุ่น <laughs> มาแตาใสมาแตาใสเด็กหน่อยมาแตาเที่ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย บรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้หมอกเยอะมากเลย น้ำค้างไหล โอ้ย อ่อนพีแอดแล้ว หืมหืม
หนูอ่ะแรงเยอะเวลาหนูหันที
อืม
มันจะกระเด็น เข้าใจไหม อุ้มบอกอุ้มแค่หันหน้าหันเฉยๆนะไม่ได้ทำอะไรนะ รักกันรักกันรักกันก่อนหน่อยแยกก่อนหน่อย
กอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย
กอดแน่นไม่ได้ค่ะเวลาเขาหันแล้วเราจะปล่อยไม่ทัน จับมือหน่อย อุ้มแตะมือหน่อยแตะมือหน่อย แตะมือหน่อยแตะมือหน่อย แตะมือหน่อยขอมือหน่อยสิ ยังเล่นเหมือนเด็กอยู่เลยนะโตแล้วคนอื่นก็ไม่ได้เล่นแบบนี้แล้วนะอุ้ม
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพระไม่มาเดี๋ยวรถซาเล้ง จะมีผ่านอยู่เห็นผ่านอยู่ เดี๋ยวค่อยใส่ เราใส่เองก็ได้ เฮ้ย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  หาใครหาใคร โอ้ยหักกันแห้ง อ่ะนั่งลงนั่งลง
อ่ะนั่งลงนั่งลงเจ็บเจ็บเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม อุ้มก็นั่งสิอุ้มมานั่งใกล้พี่แอดไม่ได้เดี๋ยวทับ
<laughs>
อุ้มต้องนั่งก่อน เอออุ้มต้องนั่งก่อน แล้วดูตัวเองนะ
คุยใหญ่เล
ขาพี่แอดเนี่ยเข้ากับขาอุ้มเลยอ่ะดูดูเข้ากับขาอุ้มเลยอ่ะ
ย <laughs>
อืม
ออกเด้อทองออกเด้อ ออกเด้อทอง นั่นเดนั่นพระอาจารย์มาอยู่นั่น <laughs>
โอ้ยมาสาม
ฮะ
ถือก่อนแป๊บเดียววิ่งไปเอาซองก่อน
มาสี่รูปนะพี่เอส <laughs> ห้ารูปนะพี่เอส <laughs> วันนี้มาเยอะ <laughs> โอ้ยคุยอะไรไม่รู้ มาห้ารูป <laughs> พอไหมล่ะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน <laughs> อยากไปเล่นกับเขา อยากไปเล่นกับมีตัง มนต์ก่อนค่ะ นึกว่าอาจารย์จะไม่มา
ไอ้อุ้ม
เออ ใส่ข้างหน้านี่ก่อน
อุ้มเลยเท่าไหร่ห้านะเนาะ
อืม
ห้าขวบบอก
อ่ะ
ฮะ เจ็ด ฮอดเจ็ดไปเดี๋ยว
อ่า พระอาจารย์มาเยอะนะคะ วันนี้ เอาใกล้สิเขาอันนั้นละตี
แม่นสิมาหลายซุมื้อที่แหละฮอดวันที่สองพุ่นแหละ
อ๋อ
ที่สามที่สี่แม่ครัวแม่กับข้าว
บ่ฮู้เดี๋ยวสิได้เตรียมอันไว้ถ้าใส่บาตร เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ตะกร้าตะกร้า
อืม
ฮอดวันที่สามนี่สิได้หยุดเพราะว่า มีแม่ครัวมาให้กับข้าวแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้มากับยี่สิบรูปเหรอ
โอ้มายี่สิบรูปแล้ว
มาเกือบยี่สิบแล้ว
หนูไม่ได้บ่ได้เตรียมไว้บ่ฮู้ว่าพระอาจารย์สิมา
บ่ได้มาบ่
อืมเดี๋ยวมา
เตรียมไว้แค่สอง
ได้บอกได้ว่านว่าแต่บ่ท่านมีพระมาหลายบ่แม่
อ่า จ้าหนูก็บ่ได้เตรียมไว้ จั่งซั้นของสิได้เตรียมไว้
ฮึฮึฮึ
โอ้ยรถเขา
ลงไปทางคุณ
รถบ่รถอันเขามีหมา ตังตังตังโอ้ยลุยรถรถ เอาข้าวใส่ก่อนใส่ใส่ก่อน
เอา
ลุ่มรถ <laughs> สาธุ ยามเช้าๆนะคะ เอาบุญมาฝากนะคะ ใกล้จะถึงปีใหม่เพิ่นก็สิมาทำบุญ
วันแรกก็อย่างนี้เนาะ
พระอาจารย์เพิ่นสิมาเข้ากรรมเนาะค่ะ ก็เลยเยอะ อืม
วันนี้มีแกงไตปลานะคะ
<laughs>
อืม อ่าอุ้มมาใส่เลยอุ้ม
อันของหนูอุ้ม
อืม
อุ้มมาใส่เร็ว
อันนี้ของหนูอุ้มหนูอุ้มอยู่นี่
อืม โน้ตทางโน้ตก่อนหยิบมาก่อน มา ทำไม
อ่ามารับก่อนมารับก่อนมารับก่อน
สาธุ
อ่ะ
<laughs> สาธุ ใส่บาตรยามเช้าๆนะคะ
อ่าหนูอุ้ม
เอาบุญมาฝาก
นั่งลงดีๆนั่งดีนั่ง
อ่ะนั่งลงนั่งลง <laughs>
อ่า
สาธุ
ก่อนนะ ยะถาวาริวหาปุ ราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตทินังเปตานังกุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา ทานาสีลิสนิจาวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภะลัง
เอากราบกราบ <laughs> อ่าสาธุ <laughs> ไป บุญมาฝากนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ
ไม่ไปไม่ไปไหนก็ปล่อยน้องเล่นก่อน
สวัสดีค่ะ
ไปไหน